ครับ สวัสดีครับอ่าสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ครูขาวนะครับ ครูชัยชนะทองมานะครับ วันนี้นะครับครูสอนอ่าเทอมนี้นะครับ ครูสอนในรายวิชานะครับวสองศูนย์สองหกห้านะครับ การสร้างเว็บไซต์ HTML แล้วก็ภาษา ซี เอส เอส นะครับ มันจะเป็นภาษาคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งภาษาตรงนี้นะครับ มันก็จะเหมือนกับภาษาอังกฤษ ภาษาจีนนะครับ ซึ่งนักเรียนก็สามารถไปเรียนรู้ได้ตามเว็บไซต์ต่างๆ ได้เช่นกันนะครับ ทีนี้นะครับ ในรายวิชาของครูนะครับ ก็จะเน้นไปที่ การเขียนโปรแกรมที่จำเป็นต้องเขียนขึ้นเองนะครับ เขียนเว็บไซต์ที่ต้องเขียนขึ้นเองอไม่ได้เป็นการจับลากวางนะครับ โดยการใช้ดีมอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ จะใช้ tool นะครับ หรือว่าโปรแกรมนะครับที่ชื่อ Visual Studio Code นะครับ โปรแกรมตัวนี้นะครับมันจะมีลูกเล่นเยอะนะครับ หน้าตาเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูแป๊บนึง อ่ะหน้าตา Visual Studio Code นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ อ่ะทีนี้นะครับ ในคาบเรียนของครูนะครับ นักเรียนต้องส่งอะไรบ้างนะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับ ในช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงที่เราต้องเรียนออนไลน์นะครับ สิ่งแรกที่เราต้อง มีนะครับ ก็คือสมุดนะครับ สมุดอันนี้นะครับ ให้นักเรียนเขียนไปเลยนะครับ เขียนแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาเป็นใบงานใบงานนะครับ เสร็จแล้วก็ส่งเข้ามาใน Google Classroom ในรายวิชาของครูนะครับ <coughs> อ่าทีนี้ หลังจากที่พ้นโควิดไปแล้วนะครับ โรงเรียนสามารถเปิดได้ตามปกตินะครับ นักเรียนก็ ต้องมาส่งสมุดนะครับ ให้ครูเหมือนกันนะครับ เพราะครูต้องเช็คนะครับอ่ะ ทีนี้ต่อไปนะครับ <coughs> อ่ะภาษา HTML ห้า นะครับ คืออะไรนะครับ อันนี้เราต้องรู้โครงสร้างของมันก่อนนะครับ โครงสร้างของภาษา HTML เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งนะครับจะเป็น แท็กนะฮะแท็กแท็กตัวนี้นะครับจะชื่อว่า doctype นะครับ HTML นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะค่อยมาดูรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วมันก็ทำงานยังไงนะ doctype นะครับใช้ในการประกาศชนิดของ อ่าเอกสารนะครับ ว่าประเภทนี้มันเป็นภาษา HTML นะครับ ก็คือบอกว่าให้เริ่มใช้ภาษา HTML นะครับ ซึ่งแต่ละภาษาก็จะต่างกัน ซี เอส เอส เนี่ยก็จะเป็นอีกแบบนึงนะครับ HTML ก็จะเป็นอีกแบบนึงอันทีนี้ ในคาบนี้นะครับ เราจะเรียนเกี่ยวกับ HTML ก่อนนะครับ อ่ะตัวแรกนะครับเป็น doctype นะครับ ใช้ประกาศชนิดของเอกสารนะครับว่าเป็นภาษา HTML นะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็น tag HTML เฉยๆนะครับอ่าเป็นการจุดเริ่มต้นนะครับ เป็นการบอกว่าเนี่ยคือจุดเริ่มต้นของเอกสารภาษา HTML นะครับอ่าเดี๋ยวทำไมต้องใช้คำว่าเอกสารนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูต่อไปนะครับ มันจะเป็นหน้าเพจนะครับ มันก็เลยต้องเป็นคำว่าเอกสารนะฮะ ตัวต่อไปนะครับเป็น body นะครับ body นะครับคำแปลก็คือเป็นร่างกายอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นส่วนเสริมอะไรอย่างนี้ ส่วนเนื้อหาอะไรนะฮะทีนี้ body เนี่ยจะมีเอาไว้เก็บพวกเนื้อหานะครับ หรือว่าเป็นเอกสาร หรือว่าเป็นรูปภาพ หรือว่าเป็นลิงก์ต่างๆ อะไรเงี้ยนะครับ จะอยู่ใน body นะครับตัวที่สี่นะครับสไตล์นะครับ สไตล์ไว้ทำอะไรนะครับแท็กสไตล์เนี่ยนะครับสไตล์เอาไว้ใช้ในการกำหนดรูปแบบของสีแล้วก็ขนาดนะฮะหรือว่าตำแหน่งของวัตถุนะครับอ่าเดี๋ยวอันนี้นะครับเราสามารถกำหนดให้มันอยู่ในภาษา ซี เอส เอส ได้นะครับ มันก็จะทำหน้าที่คล้ายๆกับภาษา ซี เอส เอส นะครับคำว่าสไตล์เนี่ยมันจะอยู่ใน ซี เอส เอส นะครับอ่าทีนี้นะครับเวลาครูสอนนะครับคำว่าสไตล์เนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้เลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเปลืองพื้นที่นะครับ มันจะเขียนเยอะนะครับ เป็นหน้าสองหน้าสามหน้าอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นก็จะใช้แค่ ซี เอส เอส กับ HTML นะครับ เป็นตัวเชื่อมโยงกันนะครับอ่ะทีนี้นะครับ จากที่เราเรียนมาเนี่ยนะครับ ก็คือมี doctype HTML แล้วก็ body แล้วก็ style นะครับ มีอยู่ สี่ ตัวนะครับ ที่เป็นโครงสร้างของภาษา HTML ซึ่งในเวอร์ชันนี้นะครับ เราใช้ HTML ห้า นะครับ อ่า เป็น HTML ห้า แล้วก็ ซี เอส เอส สาม นะครับ อ่า ทีนี้แท็กคือตรงไหน คืออะไรนะฮะ แท็กนะครับ แท็ก แท็ก สักครู่ อ่า แท็กเปิดและแท็กปิดคืออะไรนะครับ อ่ะ อันแรกนะครับ แท็กก็คือตรงนี้ครับ เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่านะครับ มากกว่าน้อยกว่าก็คืออันนี้นะฮะปึ๊บอ่ะ อันนี้นะครับ เป็นเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่า อันนี้คือแท็กเปิด อันนี้ก็คือแท็กปิดนะครับ มีสองอันนะครับ อ่า เปิด มีเปิด แล้วก็มีปิดนะครับ ตามนี้ อ่า ทีนี้แท็กเปิด แท็กปิดนะครับ อ่า อันนี้ครูเขียนผิดนะครับ อันนี้ไม่มีนะครับ อันนี้ไม่มี อ่าอันนี้คือแท็กเปิดนะครับ มีแท็กเปิดคำว่า body นะครับ แท็กเปิดของ body อ่านี่ตัวอย่างนะครับ แท็กปิดนะครับ แท็กปิดก็จะเป็นของ body เหมือนกัน แต่ว่าแท็กเปิดกับแท็กปิดเนี่ยต่างกันตรงไหนนะครับ อันนี้ผิดนะครับ อันนี้ขอแก้นะครับ อ่า อันนี้ผิด อ่า ต่างกันตรงไหน ต่างกันแค่ตรงนี้นะครับ มี อ่า เครื่องหมายทับนะครับ อ่า อันนี้นะครับ ก็คือเป็นการปิดของ body นะครับ ให้รู้ว่าจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดสิ้นสุดเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ แค่นี้เองมีอยู่สองที่นะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะมีใบงานนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะเดี๋ยว จะขอลองทดสอบอ่าตัวโครงสร้างให้ดูก่อนนะครับ ตรงนี้นักเรียนก็ สามารถที่จะ ดูตามได้เลยนะครับ เดี๋ยวครูจะอธิบายไปซ้ำๆอ่ะ อ่ะทีนี้นะครับมาที่โปรแกรมนะครับ เดี๋ยวครูจะสอน อ่าเริ่มสอนการใช้โปรแกรมนะครับ ซึ่งนักเรียนก็ถ้าใครมีคอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่าโน้ตบุ๊กอยู่ที่บ้านเนาะก็สามารถ ศึกษาด้วยตนเองนะครับ โดยการโหลดนะครับ โปรแกรมที่ชื่อที่ชื่อว่านะครับ Visual Studio Code ได้เลยนะ ซึ่งมันสามารถโหลดได้ง่าย ถ้าติดตั้งไม่เป็นยังไงนะครับ สอบถามมาที่ครูได้นะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปสอนติดตั้งอีกทีนะครับ ว่าทำยังไง ทีนี้นะครับ เดี๋ยวจะเริ่มเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็เหมือนทุกโปรแกรมนะครับ ก็ต้องมีการ new file ขึ้นมาก่อนนะครับ new file อ่า ทีนี้นะครับ โปรแกรมนี้จะแตกต่างจากโปรแกรมอื่นนิดนึงนะครับ คือว่า เพื่อให้มันเลือกใช้ง่าย แล้วก็ มีการกำหนดสีอะไรให้มันง่าย <coughs> ขึ้นนะครับ แนะนำให้เราเซฟก่อนนะครับ เซฟก่อน ก็คือไปที่ไฟล์แล้วก็ save as นะฮะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวครูสอนตอนเปิดเทอมอีกรอบนึงนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นข้างล่างนะครับ เป็น save type เนี่ย ก็จะเป็น เซฟเป็นภาษา HTML นะครับ เลื่อนหาเอานะครับ ตัว HTML อ่า อยู่ตรงนี้ <coughs> อ่า ตรงนี้ครูจะตั้งชื่อว่า test นะครับ test สอง เอ็กซ์ เอ็ม แอล ละ เป็น HTML นะครับ HTML อ่ะอยู่ไหนนะ อ่ะแบบนี้นะครับ แล้วก็เซฟเลย อ่ะทีนี้นักเรียนก็เริ่มพิมพ์นะครับ เป็น doc type อะไรเงี้ยนะครับ จะเห็นว่านะครับโปรแกรมเนี้ยมันมีตัวช่วยนะครับ แล้วเราแค่พิมพ์แค่ตรงนี้นะครับ น้อยกว่า มันก็จะขึ้นมาให้ละ ก็พิมพ์ได้เลย หรือนะครับ หรือนะครับ เราอาจจะเป็นพิมพ์แค่ตัว i นะครับ ตัว i เนี่ย มันก็จะไวหน่อย ก็คือมันจะเขียนโครงสร้างมาให้หมดเลยนะ เดี๋ยวแต่ว่าข้อเสียคือเราจะจำไม่ได้นะครับว่า มันต้องพิมพ์อะไรบ้าง มันมีอะไรบ้างนะ ก็จะเหมือนกับที่ครูสอนครั้งแรกนะครับ ก็จะเป็นมี title นะ มี head นะฮะ อ๋อตะกี้ครูลืมสอน title นะ <coughs> ลืมสอน title อ่ะ ที่ครูสอนไปนะครับ มี head นะครับ มี title มี head มี body นะ แล้วก็มี style นะฮะ style อยู่ไหนนะครับ style อยู่ตรงนี้นะครับ style อยู่ตรงนี้ อ่ะจะอยู่ตรงนี้ อยู่ใน head นะฮะ จะเห็นว่านะครับ มันจะมีสไตล์เปิดแล้วก็สไตล์ปิด มีสองอันนะครับ สไตล์เปิดแล้วก็สไตล์ปิดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองก่อน อันแรกนะครับ title title คืออะไรนะครับ title เนี่ย อันนี้ยังไม่ได้อธิบายเนาะ อ่ะ อ่ะ เริ่มจากบรรทัดแรกเลยนะครับ อันแรกเนี่ยครูสอนไปแล้วเนาะ ก็เป็น s doc type H T M L นะครับ <coughs> ก็คือเริ่มต้นเอกสารที่บอกระบุว่าเป็นภาษา HTML นะครับ บรรทัดที่สองนะครับ เป็น HTML lang en นะ ก็คือเป็นภาษาอังกฤษนะ เป็น อ่า ในส่วนนี้นะครับ ส่วนที่เป็น title นะครับ title จะอยู่ตรงไหนนะครับ title จะอยู่ตรงนี้นะครับ คำว่า Google นะ ที่จะอยู่ด้านบนอยู่ตรงนี้นะครับ ซูม ซูมไม่ได้ ซูมเกิน ไม่ซูมก็ได้ ส่วนน้อย title นะครับ title จะอยู่ตรงนี้ครับคำว่า Google นะครับ จะอยู่คำว่า Google ด้านบนนะ แล้วก็ส่วนทั้งหมดเนี้ยจะเป็นส่วนของ body นะ จะอยู่ของส่วนของ body ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวลองเขียนดูนะครับว่ามันจะเขียนยังไงนะ อ่ะทีนี้ อ่ะตรงนี้นะครับ ส่วนของ title เนี่ยครูก็จะพิมพ์คำว่า อ่า การท่องเที่ยวไทยละกันนะครับ เป็นการท่องเที่ยวไทยนะครับ อ่ะส่วน body นะครับ สไตล์ยังไม่ใส่นะครับ สไตล์ไม่ใส่ อ่า body นะครับครูจะพิมพ์คำว่าเป็น จังหวัด เพชรบูรณ์ อ่ะแบบนี้นะครับ Title นะครับเป็นส่วนหัวนะครับ Title เป็นส่วนหัวชื่อว่าการท่องเที่ยวไทยนะส่วน Body นะครับเป็นจังหวัดเพชรบูรณ์ อ่ะดูข้อแตกต่างนะครับ อ่ะเดี๋ยวครูไปเปิดไฟล์นะครับอย่าลืมนะครับว่าเราเซฟไฟล์ไว้ที่ไหนเราก็ไปตรงนั้นนะครับเซฟไฟล์ไว้ที่ไหนก็ไปตรงนั้น อ่าในนี้เราเราจะอาจจะไม่เห็นนะครับว่าไฟล์ครูอยู่ตรงไหน อ่ะเปิดสวิตช์ใหม่จอหนึ่ง อ่ะผลลัพธ์ก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ หลังจากที่เราเขียนนะครับอ่าเป็น อย่างนี้นะครับเป็นการท่องเที่ยวไทยจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเห็นไหม ขึ้นแบบนี้ title เป็นการท่องเที่ยวไทย อ่าแล้วก็ body เป็นจังหวัดเพชรบูรณ์ก็จะขึ้นตามนี้ให้นะครับจะขึ้นตามนี้ให้ อ่าแบบนี้นะครับผลลัพธ์ก็จะได้แบบนี้ ทีนี้นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับถ้าตรงนี้เราเปลี่ยนอะไรนะครับมันก็จะเปลี่ยนตามแต่ว่าเราต้องเซฟก่อนนะถ้ายังไม่ได้ขึ้นเซฟเนี่ยมันจะขึ้นเลขหนึ่งเลขสองอะไรก็ว่าไปนะตามจุดที่มันไม่ได้เซฟ อ่ะ จังหวัด พิจิตร อ่ะแบบนี้เซฟนะ เซฟแล้วก็ไปดูไฟล์นะครับที่มาใหม่ อ่ะเห็นจะเห็นว่ามันเปลี่ยนเป็นจังหวัดพิจิตรนะตะกี้ครูลืมเปลี่ยนนะอ่ะเห็นไหมฮะ เปลี่ยนตรง body นะครับเป็นอะไรมันก็จะเปลี่ยนตามนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องต้องเรียนในเปิดเทอมนี้นะครับถามว่ายากไหมมันก็ ยากนะมันแค่ตรงนี้มันก็จะง่ายหน่อย นะครับ อ่าจะยากตรงไหนนะยากตรง ซี เอส เอส นะครับแล้วก็ อาจจะมีอ่า Bootstrap อะไรเข้ามาช่วยนิดนึงนะเพื่อให้มันสวยงามขึ้น แล้วก็การบ้านแรก ก็จะให้ทำประมาณนี้นะครับก็จะให้ทำประมาณนี้สามารถดูได้ที่ใบงานนะครับที่อยู่ใน Google Classroom อ่าแล้วก็สัปดาห์ต่อไปนะครับครูจะเริ่มให้ถ่ายวิดีโอนะครับเดี๋ยวขอคิดก่อนเนาะจะให้ส่งเป็นวิดีโอมานะครับ อ่า ชั่วโมงนี้นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นการแนะนำตัวแล้วก็เป็นการแนะนำบทเรียนนะครับว่า เทอมนี้เราต้องเรียนอะไรนะครับเราต้องเจอกับอะไรบ้างนะ แล้วก็ ภาษานี้นะครับ ภาษานี้เนี่ยจะจะไม่ค่อยยาก จะยากตรงตรง table นิดนึงนะครับอ่า table ก็คือตารางนะครับ ตารางจะยากจะยากที่สุดนะครับ แล้วก็ จะไปยากตรง ซี เอส เอส นะครับอ่า ซี เอส เอส จะยากขึ้นมาหน่อยเนี่ยหน่อยนึงนะครับอ่าทีนี้วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ขอสวัสดีนักเรียนทุกคน แล้วก็อย่าลืมทำการบ้านส่งนะ ครูจะเริ่มตรวจนะฮะ เริ่มตรวจแล้วก็ให้คะแนนนะครับ ก็คือให้คะแนนไปเลยล่ะนะครับ เต็มห้าคะแนนนะครับ อย่าลืมทำ ใครตามเพื่อนด้วยนะครับ ถ้าใครที่ทำแล้วนะฮะ พยายามส่งงาน ก็อันนี้อาจจะไม่มาก อาจจะสักห้าคะแนนอะไรเงี้ย แต่ก็เป็นคะแนนแล้วนะ ถือว่าครูบอกแล้วนะครับว่ามีคะแนนนะครับ โอเค อย่าลืมทำส่งสมุดมานะครับ ใส่สมุดมาแล้วก็ถ่ายรูปมา <coughs> อ่าต้องลอกอะไรบ้างนะครับ ต้องลอกอะไรบ้าง อืม ตรงนี้ไม่จำเป็นนะครับ ตรงนี้ไม่จำเป็น ไม่ต้องใส่ก็ได้ อันนี้ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ อ่ะ แค่นี้นะครับ อันนี้คือโครงสร้างนะครับ ก็ทำงานได้เหมือนกัน จะเห็นว่าจำเป็นไหมจำเป็นนะครับจำเป็นในตอนที่เราต้องใช้เป็นเว็บแบบ responsive นะครับมันจำเป็นต้องใช้นะฮะ แต่อันนี้ยังยังไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องทำ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ จดสมุดลงสมุดให้มันง่ายต่อการจดนะ ก็เอาแค่สั้นๆนะครับอ่าอันนี้จะเปิดพักไว้นะครับ แคปจอแล้วก็เขียนได้เลยอืมเขียนแค่นี้นะครับ เขียนแค่นี้อ่าไปดูโจทย์ด้วยนะครับว่าครูต้องการผลลัพธ์แบบไหน เราต้องเขียนแบบไหนนะฮะ อันนั้นคือคำตอบที่ครูต้องการ ไปดูผลลัพธ์ใน PowerPoint ก็ได้อะอยู่ใน PowerPoint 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 อืมอ่ะ อันนี้นะครับ อ่าใบงานที่หนึ่งนะครับ เรื่องโครงสร้างของภาษา HTML นะครับ ก็คือให้นักเรียนนะครับ เขียนโครงสร้างของภาษา HTML เนี่ย ให้ได้ผลลัพธ์ดังรูปนะครับ ก็มีคำว่านะครับ โรงเรียนหนองไผ่อยู่ข้างบน กิจกรรมนักเรียนโรงเรียนหนองไผ่อยู่ด้านล่าง แบบนี้นะฮะ นักเรียนต้องรู้ว่าอันไหนคือส่วนของข้างบน อันไหนคือส่วนของข้างล่างนะครับ อันนี้ให้นักเรียนเขียนมาในสมุดแล้วก็ถ่ายรูปส่งมานะครับ ใน Google Classroom อันนี้ง่ายนะครับ ง่ายไม่ได้ยากอะไร ดังนั้นทำด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ